อันนี้ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งสีดา
กิ่งน้อยๆตัดออก
กิ่งน้อยๆจั่งใด วิธีเฮ็ดให้สีดาเป็นดอกหลาย จับหมากหลาย คือรูดใบมันถิ้ม รูดใบถิ้ม ตัดแต่งกิ่ง
เด้กิ่งน้อยๆง่าน้อยๆจังสิตัดออกนะอืม
เอาแต่ง่าใหญ่หวะ
อืม
เป็นหยังคือตัดออก มันบ่เป็นสิหวะเอาไว้กะ
มันไปเลี้ยงกิ่งใหญ่ๆพุ่นกิ่งต้นตอพุ่นอันนี้กิ่งอันกินอาหารเปลืองหัวอาหารเปลืองเปลืองฝุ่นซื่อๆอันนี้นะ
อ๋อ มันเปลืองฝุ่น
ให้มันหูดทิ่มกิ่งนี่ก็ตัดให้มันบางออกให้มันโป่งให้อันอากาศมันร่วง
แล้วมันจะได้เป็นดอกดีวะ
ให้เพียไว้อย่างมาเข้ามาเบียดเบียน
อ๋อ
มดมันเป็นที่อาศัยของมดของเพีย
อ๋อ ก็เลยเฮ็ดให้มันโล่งๆ บ่ให้มีเพลี้ยมีมดหลายมาอาศัย แล้วก็เฮ็ดให้เป็นดอกดีพร้อมหวะ
คันเวลาเฮาจงมากอันนี้เฮาบ่ทันได้ถึงขั้นจงมากเทื่อนั้นนี่นะเฮามีแต่บำรุงรักษาซื่อๆมันบ่ทันฮอดอายุจงมากมันมันยังต้นน้อยอยู่หากว่าได้สี่เดือนบ่
แต่ว่ามันก็มีดอกอะเนาะ
มีดอกแล้วเฮาฮักบ่จงเทื่อ
สี่เดือนห้าเดือนจึงจงหวะ
หกเดือน
หกเดือน ให้ต้นมันแข็งแรง
บำรุงต้นกับ
ป้า อันนี้หน่วยบักใหญ่
ใส่
<laughs>
เห็นไหม
เอาไว้เลย <laughs> เป็นหน่วยบักใหญ่แล้ว อันนี้เป็นต้นที่ว่าการเองเนาะ แม่การเอง อนุบาลไว้แล้วก็เอามาลงปลูกแพร่ขยาย ทับอิฐมีแต่ของฟากนั้น เห็นปะ และอันนี้ก็คือมาขยายใหม่ใส่แท่ง
มันบังก็
ตัดออกหมดเลยกิ่งน้อยๆ มันบ่เป็นประโยชน์ มันเปลืองฝุ่น เราจะเอาแต่กิ่งใหญ่ๆไว้ ต้นสีดานี่หาก็ได้สี่เดือนเนาะทุกคน แม่ว่ายังบ่เป็นจงหมาก หกเดือนจึงเอาหมาก เพราะว่าถ้าเราเอาลูกมันไว เอาหมากไว ต้นมันก็สิทรุดโทรม ซ่อมไปเทื่อละต้น ตัดยอดพร้อม เพื่อให้มันแตกหลายกิ่ง มื้อนี้ใส่ทั้งฝุ่นเด้ ใส่ทั้งฝุ่น ทั้งตัดแต่งกิ่ง
แต่งกิ่งครั้งแรก
หากระเทือแล้วว่าเนี่ยแต่ปลูก สี่เดือน อันดอกดอกมันบ่ออกอ่ะแม่ ดอกมัน
ยามาแล้วมันทั้งรถเองดอก
มันหักโดนเองจ้ะวะ
บ่ติด
อาเดลูกนั้นติดเด้
เออ ไม่นักไม่หนาก็ติดนะ
ลูกนี้มันติดนะ
ยามันติดกระเป๋า
มาสิแต่งให้มา จะไปใส่ฝุ่น อันยอดมันบางยอดบ่ออก แบบใดตัดยอดออก ฮะ
อืม
ยอดแบบใดควรเอาออก
ไว้มันสูงหลายนะ
ตัดใบมันสูงหลายเท่านั้น
อืม สี่คู่ที่สี่แล้วก็เอาออกแล้ว
ฮะ อีหยังที่สี่
คู่ที่สี่
อีหยังบ่เข้าใจคู่ที่สี่ หมายความว่าจั่งใดคู่ที่สี่
เด้ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่นี่สี่คู่ตัดออก ไม่ให้มันอันนั้นง่ามมันสูง
อ๋อ นับคู่อันใบมันนี่
อืม
เออ อันนี้เทคนิคเนาะทุกคน
กับอันกิ่งมันซ้อนกันนี่นะมันบังสมมติว่ากิ่งนี้อิงมาใส่นี่กิ่งซ้อนกันจังซี่แล้วก็ตัดออก ให้มันโป่ง
กิ่งซ้อนกันก็ตัดออก ให้มันโปร่ง ให้มันโล่ง
อืม นี่น้อยๆจังสิเอาออกแล้วนี่ นี่ก็ออกแล้วนี่ นี่นี่น้อยๆนี่ ตัวนี้ก็ออกค่ะ เออกิ่งนั้นก็ออกเออ จงแต่ใหญ่ไว้นี่เอาออกเออพอ นี่เอาออกนี่ นี่ก็เอาออก มันน้อย บอกมัน
แต่ใหญ่
โอ้บักสีดานี่ก็จับเนาะ มาทางห้อยามไว้ลูกเลย คือมาจับละ
มันอยากเป็น อันนี้ก็ตัดบ่
บ่เออตัด
ฮะตัดยอด
เบิ่งเบิ่ง ย่ามันมันขึ้นซื่อบ่มีอย่างทางมัน
ขึ้นซื่อ เป็นหมากบักใหญ่ๆแล้วเนาะทุกคนเนี่ย อีเมลว่าด้ามสองหมากยามัน นี่กับหมากหนึ่งอยู่เนี่ย เห็นบ่
ยกขึ้นยกศอกนี่ ยกขึ้นเลยจะได้ปะ
เอาไปใส่นะ
ให้มันได้ครึ่งนึงเลยสิทอก
โอ้ยแกสิไป ตัดเลยนิดหน่อยแล้วก็ค่อยถอกตัว
เออ ใส่นี้เดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ
ปลูกแล้วได้เดือนนึงก็ใส่รด
ข้าน้อยสิเอาออกบ่
ยัง
ยังอ่ะ
ตัดตัวนี้ออกไปแล้ว
ได้ป่ะเนี่ย
นี่ตัดนี่ ตัดพี่พี่ อืมอันน้อยๆเอาออก
น้อยๆใช่ปะ
มันตัดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัดนี่ ยอดคุณรุ่นน่ะมันตัดลง
คุณดูยังไง
ตัดยอดมัน
มันอยู่ไหน
ตัดยอดตัดยอดยอดสิพุดเลยนะ ตัดเข้าไปอีกก็ได้เออ
ยอดคุณดุน ภาษาไทยมันว่า <laughs> ยอดคุณดุน <laughs> ยอดคุณดุนแล้วตัดออก
ยอดเป็นยอดสุดสุดสวยๆยอดบ่อันนั้น
<laughs> ยอดสวยๆ
บ่เจริญเติบโต